สวัสดีค่ะ มาพบกับวิธีการ ง่ายๆนะคะ ในการจัดแต่ง บ้านหรือห้องให้มันสวยงามดูสะอาดสะอ้านใช่ไหมคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพันผ้าเช็ดตัวผืนเล็กใช่ไหมคะ ผืนใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเราแนะนำไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นผืนเล็ก ความกว้างของเขาก็คือ สามสิบคูณสามสิบ จะเป็นผืนที่เล็กมากนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะพันให้มัน แน่นๆได้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการ ความ ดูสวยงามใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำกันเลยค่ะ โดยการพับครึ่งอย่างนี้นะคะ พับครึ่งเหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะ แล้วก็ พับของครึ่งหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็กลับด้าน แล้วเราก็หมุนนะคะ เวลาหมุนนี่นะคะ หมุนให้มันแน่นๆนะคะ เพราะถ้ามันแน่นแล้วมันก็จะทำให้สวย ให้ให้กลีบดอกตรงนี้สวยใช่ไหมคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็เอามา หยัดลงข้างใช่ไหมคะ นี่ก็เป็น ผ้าเช็ดตัวที่เราสามารถเอาไป พันไว้ ตามห้องน้ำ เอาไว้ใช้เช็ดมือได้นะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เอามาแนะนำเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก และก็ได้ความสวยงามในแบบ ของสปาค่ะ